สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 22 นะครับ ก็มาพบปะ FC มาพบปะลูกค้าเช่นเคยนะครับ <laughs> ก็มีรถสวยๆนะครับ มาจัดโปรนะครับลดราคาพิเศษนะครับให้ทุกคันนะครับลดราคาพิเศษให้ทุกคัน จัดโปรให้ทุกคันนะครับ มีแบบฟรีดาวน์ก็มีนะครับ มีแบบดาวน์ต่ำก็มีนะครับ จะซื้อสดก็คิดราคาพิเศษให้นะครับวันนี้มีอะไรมาจั่วหัว มีอะไรมาให้ FC ได้ดูนะครับ คันนี้เลยนะครับโซลิด90 แรงนะครับ ฟรีดาวน์ <laughs> น่าเกลียดไหมครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับลูกค้าอยากดาวน์เท่าไหร่แจ้งมานะครับโซลิด90 แรงนะครับ 590,000 บาทนะครับ อยากดาวน์เท่าไหร่แจ้งมานะครับ ก็โซลิด90 แรงนะครับ มี FC มีลูกค้าหลายท่านสั่งเซลอ้วนไว้นะครับ รถขนาด 90 แรงนะครับ ช่วงนี้หายากนะครับมีคันไหนที่ผ่อนได้ดาวน์ได้นะครับ ช่วยหามาฝากหน่อยนะครับ ก็มีคันนี้เข้ามานะครับ เป็นขนาด 90 แรงนะครับยางเดิม4เส้นนะครับรายละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บงานรวมๆให้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ ยางสวย4เส้นนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับก็ 590,000 บาทนะครับลูกค้าจะดาวน์เท่าไหร่นะครับ ก็ว่ามานะครับ <laughs> จะดาวน์เท่าไหร่ก็ว่ามานะครับ ไม่ได้กำหนดเงินดาวน์นะครับ ลูกค้ากำหนดแค่ว่าลูกค้ามีความพร้อมที่จะส่งงวดไหมนะครับ ถ้าลูกค้ามีความพร้อมที่จะส่งงวดก็มาเลือกรถโซลิด90 แรงไปใช้งานนะครับอ่ะต่อด้วยนะครับ 49 แรงนะครับ 49 แรงมี 10 คันนะครับ <laughs> หลายท่านก็ชอบถามเซอ้วนเอ้ยทำไมเยอะอย่างนี้ <laughs> ทำไมเยอะอย่างนี้รถเซอ้วนทำไมเยอะครับ จอดไว้รอลูกค้ารอ FC เยอะขนาดนี้นะครับจริงๆมันเป็นความตั้งใจของเซอ้วนนะครับ ที่จะเอารถแต่ละรุ่นนะครับ เข้ามาเยอะๆให้ FC ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ก็เพื่อเป็นโอกาสให้ลูกค้าได้เลือกรถสวยๆไปใช้งานในราคาที่ไม่แรงนะครับ อันไหนที่ลดให้ได้นะครับก็ลดให้นะครับอันไหนที่ช่วยลูกค้าเรื่องไม่มีเงินสดที่จะซื้อ ก็มีระบบเงินผ่อนให้นะครับคันนี้ก็สวยเลยนะครับรถราคาเซอ้วน MU49 ราคาเท่าไหร่นะครับ ลูกค้ากับ FC ก็ชอบถามนะครับจริงๆแล้วมันมีหลายสภาพนะครับ ลูกค้าคละกันเป็นรถที่คัดมาแล้วนะครับ ไม่ช้ำนะครับ ไม่ช้ำนะครับ ถ้าช้ำเสียอ้วนไม่เอามานะครับถ้าช้ำเสียอ้วนไม่เอามาครับ ขายเท่าไหร่นะครับ ก็ราคาคละกันนะครับ ถูกสุดอยู่ที่ 530,000 บาทนะครับ แพงสุดอยู่ที่ 590,000 บาทนะครับซื้อเงินสดก็ได้เสี่ยอ้วนคิดราคาพิเศษให้เป็นคันๆไป ซื้อเงินผ่อนก็ได้นะครับ มีระบบเงินผ่อนให้ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับสำหรับ MU49 นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับMU55 ครับมี 1 คันนะครับ ตัวนี้ขายแบบเงินสดราคาพิเศษนะครับ 495,000 บาทนะครับหลายท่านก็ชอบถามเสี่ยอ้วนต่อว่ารถเสี่ยอ้วนนะครับ มีผานไถหลังไหม <laughs> เวลาจอดไม่เห็นมีใส่ผานไถหลังสักคันนะครับก็แจ้ง FC แจ้งลูกค้าเลยนะครับ รถที่ร้านมีผานไถหลังแถมทุกคันนะครับ แถมทุกคันนะครับนอกจากลูกค้าแจ้งความจะประสงค์ว่าจะไม่เอาผานไถหลังนะครับ ก็จะไม่มีผานไถหลัง <laughs> แต่ตอนจอดไว้ก็จะไม่ใส่ผานไถนะครับ มีโอกาสที่จะเกี่ยวกันนะครับ เพราะรถมันมีจำนวนที่เยอะครับ อันนี้จะเป็นขนาด 50 แรงครับ L5018 นะครับ ก็เช่นกันนะครับราคาเริ่มต้นที่ 450,000 นะครับ แพงสุดอยู่ที่ 520,000 บาทนะครับ ก็มีระบบเงินผ่อนให้นะครับ ดาวได้ผ่อนได้เช่นกันนะครับ ก็มีเงินสดก็เดี๋ยวดูเป็นคันๆให้ลดให้นะครับ ไม่มีเงินสดนะครับ ก็จะมีระบบเงินผ่อนให้อ่ะต่อด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ MU 57นะครับ MU 57นะครับ ตอนนี้ก็มีเดี๋ยวเดินให้ครบก่อนครับ กี่คัน 5คันนะครับ MU 57มีให้เลือก 5 คันนะครับราคาต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเสี่ยอ้วนเดินกลับไปก่อน <laughs> คันแรกเลยนะครับ640,000 บาทนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ 640,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 64 นะครับชั่วโมงอยู่ที่พันปลายๆนะครับ ก็ 640,000 บาทนะครับแพงสุดอยู่ที่ 690,000นะครับ แพงสุดอยู่ที่ 690,000นะครับ รถทุกคันก็จะสภาพดีเหมือนกันนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันตัวเครื่องตัวเกียร์อีก 3 เดือนนะครับ รับประกันให้ด้วยนะครับแล้วก็มี 6040 นะครับ อีก 1 คันนะครับก็สำหรับลูกค้าสำหรับ FC ที่จะซื้อแบบเงินสด ก็เดี๋ยวดูเป็นคันๆให้อีกเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อแบบเงินผ่อนนะครับ ก็ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 นะครับสำหรับ MU 57แล้วก็ถ้า M60 ต้องดาวที่ 100,000 นะครับ 100,000 ขึ้นไปครับคันไหนผ่อนได้ยังไง วันนี้รายละเอียดชัดเจนนะครับ พูดให้ช้าลง <laughs> พูดให้ช้าลงแต่เดินเร็วเหมือนเดิม <laughs> ลูกค้าชอบบ่นให้เสี่ยอ้วนนะครับ ไม่รู้พูดอะไรเร็วมากๆ <laughs> ก็ถ้าเร็วมากๆนี่รับได้นะครับ ถ้าว่าเร็วมากๆนี่ ก็ขออภัย FC ขออภัยลูกค้านะครับ พูดเร็วมากๆนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม 40 แรงนะครับ 40 แรงนะครับ ก็จะมี 40 แรงนะครับ แล้วก็ 36 แรง แล้วก็ 32 แรงนะครับ จอดเรียงกันตรงนี้ 15 คันนะครับ ก็ราคาก็คละกันนะครับ ลูกค้าอยากได้ราคาที่ประหยัดนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 330,000 บาทสำหรับ L40 นะครับ แล้วก็ 32 แรงนะครับสภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับ 340,000 บาทสำหรับ 36 แรง 280,000 บาทนะครับ ก็เข้ามาเลือกกันนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเงินสดนะครับ อยากดาวน์นะครับ ก็ดาวน์เริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ วันนี้พูดช้า <laughs> ช้ามากมาก <laughs> FC ก็บอกเสี่ยอ้วนทำไมพูดแปลกไป <laughs> เน้นคำด้วยนะครับ เน้นคำด้วย <laughs> เน้นคำด้วยนะครับ เน้นให้ชัดๆนะครับ พูดช้าๆนะครับ FC บ่นให้เสี่ยอ้วนแล้วไม่รู้อะไรไวมากๆ รีวิวอะไรเหมือนวิ่งนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ รีวิวเหมือนวิ่ง ไม่ได้วิ่งนะครับ แค่เดินไว <laughs> ก็L4018 นะครับ เริ่มต้นที่ 330,000 บาทนะครับ แพงสุดอยู่ที่ 430,000 นะครับ ลูกค้าชอบคันไหนก็มาเลือกเอาครับ รถที่ร้านไม่ได้มีคันเดียวนะครับอ่ะมาต่อด้วยไฮไลท์ไฮไลท์นะครับ <laughs> เป็นกลุ่มรถยันมานะครับ กลุ่มรถยันมานะครับ ก็ มีหลายราคาหลายสภาพนะครับ แต่ ที่เด่นที่สุดก็คือ อยากดาวน์เท่าไหร่ว่ามา <laughs> อยากดาวน์เท่าไหร่ว่ามานะครับ เป็นยันมานะครับ มี 57 แรง มี 51 แรงนะครับ มีตัวเก่าตัวใหม่นะครับ ราคาก็คละกันนะครับ เริ่มต้นที่ 350,000 บาทนะครับ 350,000 บาทนะครับ แพงขึ้นมาก็จะประมาณกลุ่มที่ค่อนข้างจะดูดีขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะดูดีขึ้น 390,000 บาทนะครับ มีให้เลือก ตอนนี้จอดอยู่ตรงนี้ก็3นะ9คันนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่อีก 9 คัน ก็ประมาณ 20 คันนะครับ ก็เข้ามาเลือกเอานะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่เท่าไหร่ว่ามาไฮไลท์ของร้านเลยนะครับอ่ะ เดินมาแล้วยังมีอีกสีนึงนะครับ ที่ยังไม่ได้แนะนำนะครับ สีเขียวเขียวนะครับ สีเขียวเขียวนะครับ เขียวเขียวนะครับFC นะครับ สายเขียวนะครับ หากันอยู่นะครับ มีให้เลือกอยู่6คันนะครับ FC สายเขียวนะครับ มีให้เลือกอยู่ 6 คันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 350,000 บาท เป็นจอห์นเดียร์ 5045D นะครับ คันนี้เลยนะครับ 350,000 บาท ถัดไป 450,000 ถัดมา คันนี้อยู่ที่ 470,000 แล้วก็คันข้างหน้านี้อยู่ที่ 420,000 นะครับ ก็เข้ามาเลือกเอานะครับ แล้วก็มีในอู่กำลังตรวจเช็คอีก 2 คันนะครับ ราคา 350,000 แล้วก็ 380,000 นะครับ อ่ะ ก็เข้ามาเลือกกันนะครับ วันนี้ก็รีวิวช้าช้า ช้าช้าๆนะครับ <laughs> พูดชัดมั่งไม่ชัดมั่งก็ช้าช้าไว้ก่อนนะครับ ก็รีวิวให้ FC ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ สำหรับ FC ที่ไม่ได้ไปไหนก็จะได้ดูคลิปเซลล์อ้วนยาวๆนะครับ สำหรับ FC ที่ไปไหน <laughs> ก็จะได้ฟังไปยาวๆเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ พาดูรถสวยๆนะครับใช้เวลาไปประมาณ 10 นาทีนะครับ สนใจรุ่นไหนก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิม 087-2244023 นะครับ สวัสดีครับ